ชมพูลำไทยเก๊กหรือเปล่า ชมพูมือสูงขึ้นอีก
ค่ะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรากันค่ะ ก็ในช่วงนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันค่ะ เย้ เดี๋ยวจะให้เล่นเกมที่มีชื่อว่าเกรงกิเดสกา ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 คู่ พร้อมหรือยังคะ 1 2 3 เริ่มค่ะ
สองหนึ่งเอาขาขึ้นมา ว้าว ตอนนี้นะคะ นิ่งทั้งคู่ ว้าว ไม่ธรรมดา ไม่ พี่ปิง
ปาปะดิงปะดิงปะดิงปังปิงปังปิงปังปงระดับปะปาปะดิงปะดิงปะดิง
โอ้ เห็นแล้วปวดขาแทนเลยนะคะตอนนี้
เฮ้ยนี่อันนี้อย่าลืมนะคนที่ก่อกวนเขายังต้องกลับมาก่อกวนเราอยู่นะ
แต่พี่ไม่ได้โดนเลย Kaning เลย Kaning แบบ ชาบูลำทำไมอะชาบูลำเมื่อกี้
ชมพูลำไทยเก๊กหรือเปล่า ชมพูมือสูงขึ้นอีก ชมพู ไม่รู้จะกวนพี่มิ้งยังไงอ่ะคันนี้เอาดิ
พี่มิ้ง
อย่าชน ร้ายลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday dear Nisha
Happy birthday to you เอาไม่ได้อีก
สุขสันต์วันเกิด
ไม่มีผมอะไม่มีผม แรงมากเฮ้ยอะไรอ่ะ
หมดเวลา
โอ้แข็งแกร่ง
ตอนนี้ก็ได้ผลสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผู้ชนะนั่นก็คือตึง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 
ตาได้ยังตอนเนี้ย
หลับตาอยู่ ยินดีด้วย ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะคะ แต่ถือว่าเก่งมากทั้งสองคน ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวรางวัลปลอบใจไปจ้าอาจารย์
รู้สึกว่าเขาเล่นเกมเก่งตลอดเลยคนนี้
ใช่ โอเค ไม่เป็นไรนะ โอโอโอ
นี่
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวรางวัลปลอบใจไปจ้าอาจารย์
ได้เวลาในการก่อกวนทุกคน ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะทุกคนเวลาออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ สวมแมสเหนื่อย บ๊ายบายค่ะ
사랑하니까
ก็พูดถึงแต่เรื่องเครียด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 ไปหมดแล้วตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบ ยังไงเดียช่วยหาคำแทนอย่างคำแบบนอกจากคำว่าเครียดอะแบบ ช่วงนี้เครียดจังเลยเรียนหนักมากๆเลย
ก็ตัวเลือกสุดท้ายแล้วค่ะ กระดือยค่ะ ก็ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ทุกคนช่วงนี้อยู่บ้านก็อย่าไปกระดือยกันมากนะคะ
내가 위로해줄게요. 가끔은 힘든 날도 있고 속상할 때도 있겠죠.